ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะได้วัวสวยๆนะครับ อยู่ที่นี่มีให้นะครับผมที่นี่ต้นทอนฟาร์มครับ พิกัดอยู่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีวัวสวยๆมาให้นะครับเริ่มจากคู่นี้ก่อนเลยแล้วกันคู่นี้เป็นแม่ลูกนะครับผมแล้วก็ยังจะมีอยู่ในคอกอีกนะครับผม ก่อนอื่น ไปพูดคุยกับทางเสี่ยต้นก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้นครับ วันนี้วัวสวยๆงามๆอยู่ที่นี่เป็นแม่ลูกคู่นี้นะครับผม
ครับผม
ก่อนอื่นก็ขอถามก่อนนะครับว่า แม่ลูกคู่นี้พี่ต้นไปได้มายังไงครับผม
พอดีตากับยายแก ไม่แกเลี้ยงไม่ไหว ลูกชายนี่อยู่เมืองนอก พอดีแก
ครับ
เลี้ยงซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงนะครับ
อ๋อ
พอดีช่วงนี้แกก็เลยไม่ไหว แกก็เลยโทรมา ก
ค็รับ
เลยได้ไปซื้อมาให้แก
อันนี้มาตีแบรนด์ในนายทีทีนะครับผม
ใช่ครับเป็นนายทีทีแล้วครับ
นี่นายทีที45นะครับผมเอารายละเอียดของวัวตัวนี้ครับ
อายุ 32 เดือนครับตัวนี้
ลูก 32 เดือนแล้วลูกตัวนั้นเป็นตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวแรกครับ ลูกเขาลูกตัวแรกเลยครับ
โอ้เป็นลูกตัวแรกเลยนะครับ แล้วก็สีในส่วนของสีนี่แจ่มมากๆเลยนะครับผม
ครับ สีจัดจ้านครับตัวนี้
สีจัดจ้านนะครับ
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวจะพาดูส่วนหน้า ตัวนี้ตัวใหญ่โครงสร้างสวยเม็ดสีสวยเลยนะครับผม ตัวนี้ส่วนสูงมีต้นได้วัดหรือยังครับ
150 บวกครับ
150 บวกนะครับผมนี่จะให้ดูส่วนหน้า อันนี้เปิดนะครับผมถ้าใครอยากจะได้เป็นคู่แม่ลูกมาดูกันว่าแบบนี้เนี่ยจะเปิดในราคาเท่าไหร่นะครับผมเป็นลูกตัวแรกครับ นี่สีแดงเม็ดสีแจ่มๆเข้มๆแบบนี้ครับ นี่นะครับ
ดาวทองมาเร็ว
แล้วลูก เดี๋ยวจะพาไปดูลูกมันครับผมลูกตัวนี้เป็นลูกของพ่อไหนครับ
KF68 ครับตัวนี้วัย3 เดือนพอดีครับ
KF683 เดือนแต่ว่าในส่วนของสีเนี่ยเก็บ มาหมดเลยนะครับผมนู้นกำลังซนเลยครับ3 เดือน
สวยมากครับ
เบรก นี่
ดูเนื้อหนังมาแบบมาใหญ่ครับตัวนี้
นี่นะครับ KF683 เดือนนะครับผมนี่ถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับมีแม่ลูกคู่แรกนะครับผมนี่ จริงๆแล้วสายเลือดตัวนี้เป็น F1 ตัวนั้นเป็น F2 นะครับผมแต่ว่า
ใช่ครับ ลูกนี่รอจด F2
รอจด F2 แต่ว่าจริงๆตามสายเลือดตัวมันน่าจะเป็น F2 F3 หรือ F3 F4 ไม่แน่ใจนะครับผม
แม่นครับ ผมว่าเฉียดเลือดร้อยแล้วครับตัวนี้
เพราะว่าทรงดูทรงเนี่ย เลือดร้อยหลายๆตัวเนี่ยนะครับผมนี่
สู้เขาไม่ได้ครับ
สู้เขาไม่ได้สวยจริงครับตัวนี้ดูใกล้ๆ สีแดงไหมแล้วก็เครื่องดำ สวยๆเลยนะครับผม
หางเกือบติดดินครับตัวนี้
คู่นี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
350,000ครับ
350,000นะครับผมเอาถ้าใครสนใจมีงบประมาณถึงแบบนี้นะครับอยู่ที่นี่มีให้นะครับ
แม่เป็นสัตว์แล้วนะครับ
อันนี้ขึ้นแล้วป่ะ
ขึ้นแล้วครับ
โอ้อันนี้ขึ้นแล้วครับผม
ขึ้นมารอบนึงแล้วกะว่ารอรอบหน้าก็จะทับให้แล้วครับ
รอรอบ ดูส่วนท้ายนะครับนี่บึกๆเลยนะครับนี่ถ้าใครอยากจะได้โอ้พวงนมไหม นี่เนาะ
เต็มมากสดมากครับตัวนี้
นี่นะครับ เอาแม่เข้าร่มเลย เดี๋ยวจะพาดูลูกอีกทีครับนี่เป็น KF68 นะครับอันนี้รอจด F2 นะครับตัวลูกนะครับ นี่ นี่นะครับดูบั้นท้ายเลยครับนี่อันนี้วัว3 เดือนนะครับทำเขาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เปิดในราคา 350,000 นะครับผมสีแดงไหมเลยนะครับถ้าใครสนใจ เบอร์โทรศัพท์ครับพี่ต้นครับ ครับ
081-964-7971 ครับ
ครับผมแล้วก็ มีในคอกอยู่อีกหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูในคอกนะครับ
มีลูกผสมอีกครับ ครับผม
ยังมีวัวอยู่ที่นี่อีกหลายตัวเลยนะครับ ไปดู ในคอกน่าจะเป็นวัวสาวทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับวัวสาวทั้งหมดครับ
วัวสาวทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูในคอกกันครับนี่ ช่วงนี้บุญชูเล่นแ
ตามจุงเข้ามาเลยก็ได้
ต่ของใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ตูมมาจับโยงไว้หน่อย
นี่นะครับ นี่มาดูกันนะครับว่า นี่นะครับแต่ละตัวตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ลูก CY ทั้งนั้นครับ
ลูกตัวนี้ลูก CY ใช่ไหมครับ
อันนี้ลูก CY ครับ
อ๋อ
วัย
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตัวนี้กันครับ
15 เดือน อันนี้ก็ CY ครับ
นี่ ถ่ายในคอกแล้วทีนี้ ครับ นี่นะครับมาดู ตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับพี่ต้นครับ
ตัวนี้อายุ13 เดือนครับ
13 เดือนนะครับ
สูงยาวมากครับตัวนี้ โลเอานี่ไปมัดไว้ข้องนู้น
อันนี้วัว13 เดือนนะครับตัวนี้อันนี้เป็นลูกของตัวไหนครับ
CY 096ครับ
ตัวนี้ CY0969TT24 นะครับผม
ใบมาแล้วนะครับใบเพชรได้หมดแล้วครับ
อันนี้ ใบมาแล้วนะครับผมอย่างของพี่ต้นนี่เป็น ลูกผสมที่จดในแบรนด์ของ 9TT ประมาณกี่ตัวแล้วครับตัวนี้
โอ้โห
หมายเลขเท่าไหร่แล้ว
จำไม่ได้ครับน่าจะมี
50ยัง
ประมาณนั้นครับประมาณ 50ครับครับ
ประมาณ 50 ได้เนาะ นี่นะครับผมลูก CY096 นะครับถ้าใครสนใจอยากจะได้นี้พร้อมใบแล้วนะครับผม
ครับพร้อมใบครับหนังย้วยๆครับตัวนี้ติดโบส
นี่ ย้อยๆติดโบทเครื่องโบทขาแดงขาดำนะครับผมนี่เครื่องโบทจัดจ้านเต็มเลยนะครับนี่ ถ้าใครสนใจตัวนี้นะครับตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
145,000ครับ
145,000 นะครับ
ดูต่างคอนะครับ
นี่สวยๆดูมาตรฐานของฟาร์มนะครับวัวที่นี่ไม่มียุบนะครับผม มากี่ทีก็จะมาประมาณนี้ครับนี่ ส่วนสูงตัวนี้ถึง140ยังครับ
อันนี้น่าจะ140บวกครับ
น่าจะ140บวกนะครับผม
ครับ
145,000 นะครับผม
ครับ
วัวที่นี่ถูกฝึกอยู่ทุกวันนะครับนี่ท่ายืนสังเกตท่ายืนไหมครับนี่ นิ่งๆเชื่องๆแบบนี้นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับโทรต่อรองกันได้เอาในเรื่องของรถขนส่งเหรอครับพี่ต้นครับ
รถขนส่งส่ง ทั่วครับส่งอีสานส่งให้หมดครับ
ส่งให้หมดนะครับผม
ครับผม
นี่นะครับ
ตั้มเปิดข้องนั้นไปเลย
แบรนด์ของ 9TT นะครับผม145,000 นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านชมแล้วก็พิจารณาไปด้วยนะครับผมนี่ ส่วนท้ายเป็นยังไงนะครับ เอาสวยๆแบบนี้ครับผม
นมสีนมครับตัวนี้จะได้
นมสินะ
smooth ความยาวเขายาวมากครับตัวนี้
โอ้ยาวนะครับตัวนี้ นี่นะครับ
เป็น CY ที่ให้ความยาวมากครับเนื้อเยอะ
ไปดูตัวต่อไปครับ
ครับ
นี่นะครับ แสงจริงๆแล้วมัน อาจจะ ไม่ชัดนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ในคอกครับ นี่เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่ลึกครับ
ตัวนี้เป็นวัวแดงเข้ม แดงเข้มแล้วก็เป็นวัวที่ตัวใหญ่ โครงสร้างใหญ่นะครับผมตัวนี้
นี้ CY 096อันนี้วัย15 เดือนนะครับเป็นสัตว์แล้วนะครับ
15 เดือนตัวนี้เป็นสัตว์แล้ว
ครับเตรียมตัวผสมได้เลยครับ
นี่นะครับ นี่ใครอยากจะได้วัวสาวพร้อมผสมทายาท CY นะครับผมเอาตัวนี้ไปได้นะครับนี่ ตัวนี้ส่วนสูงก็140บวกแล้วครับผม
ครับ
นี่ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาดูส่วนท้ายครับผม ตัวนี้ ดูโคนหางนะครับ โคนหางใหญ่แล้วก็หางยาวมากๆครับตัวนี้ นี่นะครับ
ขาใหญ่
ดูแข้งขาครับผมหมายเลข 9TT 22ครับผม นี่แหละครับ ดูใกล้ๆไปเลยครับผม ตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ 185,000 ครับ
185,000 ก็ยังไงก็ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาชมตัวจริงก่อนนะครับเพราะว่าถ่ายใน
ครับเข้ามาชมตัวจริงเลยครับ
มาชมตัวจริงก่อนนะครับผมนี่สีแดงตัวนี้ถือว่าเข้มเลยนะครับผม
สวยมากครับตัวนี้
สวยๆครับโครง
ใบเพชรมาแล้วเหมือนกันครับ
ใบเพชรมาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดูกีบอยู่ที่นี่ครับ กีบสวยๆอันนี้แต่งไหมครับนี่ตัวนี้
อันนี้ไม่ได้แต่งครับ
ไม่ได้แต่งครับแต่สวยๆนะครับผมยังกระแต่งเอานะครับนี่เป็นวัว F1 นะครับที่นี่ นี่นะครับวัวลูกผสม F1 อยู่ที่ต้นทอนฟาร์มก็มีเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับผมไปดูตัวต่อไปครับ ยังมีให้ชมคอกนั้นอีก2ตัวนะครับผม นี่ ไปดูคอกนี้กันครับ นี่นะครับเอาตัวไหนก่อนครับตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นลูกบูโน่ครับ
ลูกบรูโน่ตัวนี้อายุกี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้วัย12 เดือนครับ
วัย12 เดือนลูกของบรูโน่นะครับ
หนาใหญ่ครับ
ใหญ่เลยถ้าใครชอบแบบนี้นะครับผม อันนี้ใบมาหมดทุกตัวแล้วมั้งเนาะ
ใบมาแล้วครับ
นายอันนี้
ตัวนี้จะเป็นแบรนด์บวก Y ครับ
บวก Y นะครับผมนี่ อันนี้อยู่กับพี่ต้นนานยังครับตัวนี้
อันนี้อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม
ครับเพิ่งมาครับ
นี่เพิ่งมาถ้าใครอยากจะได้ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ขาใหญ่ ตัวนี้เปิดไว้ 135,000 ครับ
135,000นะครับเดี๋ยวจะพาดูส่วนหน้าครับผม นี่ ส่วนหน้าเนาะ กลีบหูดำนะครับผมหนังย้อยๆแบบนี้แหละ นี่นะครับสวยๆเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ ลูกของบรูโน่นะครับผม เนาะใครอยากจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวดูส่วนท้าย นี่แหละบึกๆด้านนี้ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้ดูแผ่นหลังนะครับผม นี่ ในทีเรื่องของวัวขอสวยๆวัวตัวอ้วน ก็คืออยู่ให้ที่นี่เลยนะครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY 096ครับ อันนี้วัย8 เดือนครับ
ตัวนี้ CY 0968 เดือนนะครับผม
อันนี้เพิ่งเอามาครับ
อันนี้ก็เอาเพิ่งเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมครับ
เพิ่งเข้าครับอันนี้เพิ่งเข้าเลยครับ
เพิ่งเข้ากันตัวนี้ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้130 132ครับ
130 นิดๆนะครับผม
ครับ
CY 096นะครับอยู่ที่นี่ก็มีให้เลือกชมนะครับผมตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
12.5 ครับ
125,000 นะครับ
ครับตัวนี้รอใบอยู่นะครับ
ตัวนี้รอใบอยู่ อันนี้เป็นวัว F1 นะครับอยู่ที่นี่มีให้เลือกชมเยอะเหมือนกันนะครับผม นี่แหละครับเดี๋ยวจะพาดูส่วนท้ายเครื่องเพศนี้ถือว่าดำ สนิทเลยนะครับผมนี่สวยๆแผ่นหลังบั้นท้ายครับผม อันนี้ประเภทตำหนินี้ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิให้หมดนะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้ามาเอาได้ที่ต้นทอนฟาร์มครับนี่ อยากจะได้แบบนี้มีให้เลือก
แดงทุกตัว
แดงดีทุกตัวนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะได้วัว F หรือว่าวัวที่กำลังไปพัฒนานะครับผมอยู่ทางต้นทอนฟาร์มก็มีมาให้เลือกเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง